เฮ้ย แดงเดือด มันจะมีรูไหนชนะเขาได้บ้างวะเนี่ย เจ็บก็เยอะเป็นสิบตัว ไอเดอะยัวก็ไปโดนใบเหลืองที่ห้าติดแบนอีก ไอข้างบน วิ่งก็ไม่ค่อยวิ่ง เสือกป่วยซะอีก ไอมุ่งกับไอเฉย ส่วนไอหมุนก็หมุนติ้วติ้วติ้วแล้วก็คืนหลัง ตายตาย
เจ๊
อะไร
บ่นอะไรวะ
แดงเดือดอะบาเช่ นี่มึงใส่เสื้อมาสองคนเนี่ย จะรอดหรือเปล่า จะโดนเท่าไหร่ยังไม่รู้เลย
มีอยู่รูหนึ่ง
ฮะ
หารูมุดไปแล้วแอบเงียบๆกันดีกว่า
เหรอ แล้วตัวเราสองคนเล็กๆที่ไหนอะ หรือว่า จองตั๋วเครื่องบิน บินไปแบบโซมาเลียไปพักใจ ดีไหมวะ
หรือว่าเจ๊ตั้งใจให้เพจปิวเพื่อให้การนี้
นั่นเดี๋ยววะ จะได้ไม่ต้องแบบรับแรงกระแทกไง
เออ
อะไรเขาวะนะ อืม โอ้ย จะพึ่งพาใครได้อะปาเช่
เพื่อนนัดจัดก่อนแมตช์ อี พี เจ็ด นะครับ เสาร์นี้เวลาบ่ายโมงตรงนะฮะ ทุกแพลตฟอร์มของ Siamsport ครับ เจอกันครับ